ปีเล็กมากันร่วมแม่เยาแม่ไรลุมดแควนแน่นน่าเจอ ร้อยให้กำลังใจกับน้องเดียวกันคืนนี้โอ้มามากมากันมาก็คุณไปอย่างรุ่งกับทุกคนทุกท่านนายอังกอยก็ภูมิใจ ด้วยคืนนี้พี่น้องมามาก นี่ตานี่แม่ตามว่ามีโอกาสที่เปลี่ยนได้มากๆนู่นแต่ว่าเราเปลี่ยนเอาลูกตาอื่น ไอ้นี่ก็ได้เหมือนเนี่ยแต่ว่าเขาให้แล้วแต่กูไม่ต้องเอา เขาให้อยู่ตรงนู้นเคยให้กันตีเนื้อกลองนุ่งแกเป็นอัมพาต คนที่แต่งเพลงรักน้องต้องทำนั้นแกว่าไวก็ไม่ใจได้เห็นเลยแกนอนอยู่แต่ในรุ่นให้กูตะกังตึงที่กันดิดนี่ก็ปีเล็กให้ปีเล็กปักพวกปะเจ้าปักพวก ให้ข้างหนึ่งกันแกว่าแกรัก ให้มึงตะกังได้มาแล้วข้างนึงแต่ใจมันป่าไปนั่นแล้วก็ไว้ไม่แล้วไอ้ร้อยเกือกนะ เกือกเปลือ ปีเล็กให้จริงปีเล็กให้จริงแต่ใจไม่ใจกูไม่รู้ป้า สวยถ้ากลัวไอ้บอดเรงว่านี้ กูใจไปแล้วไม่ได้เห็นเลยหรือมัวแต่นี่เห็นอยู่มังไม้ก็ไม่เห็น ทีแรกตอนนี้ก็บอดจะนิดอยู่แล้วโตก็จะนมก็ไปแล้ว นั่น มึงว่านายนั่งนี่ตะกุบได้เห็นแล้วจริงไม่ใช่เคยทุกข้าวแก่บุลูกกูเราไปไตบุลูกกูไม่ทุกข้าวแก่กล้องมันจะกลัวคุยตั้มมัน กล้องไม่เคยเห็นเลยมาตั้งชีวิตพอเห็นวัวไอ้รอบดี บุนี่ว่าลูกแมวแม่ข้าไปกอดวัวแตงใต้ฝนระกู อัน ลำบากเลยไม่เห็นนี่ลำบากอีไตเฮ้เพราะฉะนั้นด้วยความรักของพี่น้องสวรรค์เขา ลิขิตให้ผมมาเป็นคนที่เลไม่เห็น เพื่อล้างบาปแต่ว่าด้วยความลึกๆสวรรค์ได้ให้พรผมได้เล่นนั่งพี่น้องเล่
พี่ทองนี่เป็นคนที่น่ารักมาก พี่ทองทำได้ทุกอย่างเพื่อน้อง เมื่อวันนั้นวันที่ฝนตกหนักน้องตากผ้าไว้ที่ราว พี่ทองก็ยังไปเก็บผ้าให้กับน้อง ในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก แต่ว่าตากฝนหาแดดเขาว่าส่วนมากจะป่วยนะพี่ พี่ทองไม่ป่วยไข้เลยจ้า
อีตายกันแล้ว เฮ้
พี่ทองไม่สบายเลยจ้า
ครับ
พี่ทองเอาไปกลางฝนทำไม
เบอร์เตอร์ พี่ต้องไปเก็บป้ายน้องเข้าใจไหม ครัวน้องจะไม่มีสบายใจ นั่นไงพี่ต้องจะไม่ได้เลขความสุขกับมาบ้างน้อง พี่ต้องทำได้ตั้งเป้เปิดเตอร์นี้
แต่จ้า
ครับ
ทำไมพี่ทองมีเลือดจ้า
ก็วันนั้นในวันที่ไปเก็บป้ายน้องเลย ลมพัดลมหัวดวน พัดกิ่งยางหักไส้หัวปีหัวเอกต้องเก็บต้องไล่เข้ม
โถน่าสงสาร
ไอ้ยัดแมนไม่ตายกูไม่ดังกว่าป้า เราหัวเอกไปย่อยโต วัวร้อยงั้นมันว่าโตนะสงสารมันจะย่อกูที คนเราเนี่ยอะไรมือปกไว้แต่ไม่ตายก็ไม่ดีแกว่าป้า เฮ้
ไม่ได้ไปหยอกเขา ก็พี่ทองนั่นแหละ
ครับ น้องไม่เกลียดพี่ใช่ไหมน้อง
ไม่เกลียดค่ะ
ครับ พี่ทองไม่ต้องถามเลยนะว่าน้องรักพี่ไหมอ๋อแต่เพียงไม่เกลียดพอ ใช่ไหมถึงไม่เกลียดในความหมายก็คือรักใช่ไหมไม่เกลียดเลยดิ ถึงพี่ทองอีดีที่ว่าน้องสาวนี่ คือชีวิตนี้พี่ต้องแต่ชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะดูแลน้อง
นะจ๊ะ
ครับ ชีวิตที่เหลืออยู่ ประมาณ2 วันไม่ ที่เหลืออยู่ทั้งหมดพี่จะดูแลน้องทุ่มเทเพื่อเธอนะน้องนะ กินนี่กันแต่น้องอยู่กับพี่นี่ถือว่า พี่จะรักเธอคนเดียว
พี่ทองเปรียบเหมือนพี่ชาย
ผู้แปลได้แก่คำว่าพี่ชาย